เก็บตกงานแต่ง มายด์ ลภัสลัล พาย สุนิษฐ์ ขันหมากหมื่นล้านประตูเงินประตูทองสุดฮา เก็บตกขันหมากหมื่นล้านงานหมั้นมายด์ ลภัสลัลกับเจ้าบ่าวพาย สุนิษฐ์ด่านประตูเงินประตูทองโหดมันฮา เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักแสดงสาวมายด์ ลภัสลัล จีรเวชสุนทรกับทายาทตระกูลดังพาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดีได้ฤกษ์เข้าพิธีหมั้นอย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นของครอบครัวและเพื่อนสนิทที่ร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบ บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความรักและสร้างรอยยิ้มเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด่านประตูเงินประตูทอง ซึ่งในด่านของมากกี้ราศีที่รับบทเป็นเพื่อนเจ้าสาวและทำหน้าที่กั้นประตูเงินประตูทองด้วย ต้องบอกว่าด่านนี้โหดและฮามากจริงๆเพราะเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวต้องห้อยไส้กรอกที่เอาและแกว่งไส้กรอกให้เข้าปากให้ได้ งานสนุกเฮาแบบนี้มากกี้ในฐานะเพื่อนเจ้าสาวบอกว่าด่านประตูเงินประตูทองเจ้าสาวเป็นคนจัดเกมทุกด่านแต่ละช็อตขำปอดโยกกันเลยทีเดียว และสุดท้ายเจ้าตัวได้โชว์ซองจากประตูเงินประตูทองเป็นปึกๆกันทุกคนสมฐานะเจ้าบ่าวหมื่นล้านแห่งอาณาจักรสิงห์เป็นที่สุด